หลังจากถูกไล่ออกจากงาน ชายคนหนึ่งโมโหและพูดออกไปว่า ภายในสามวันฉันจะจัดการเจ้านายให้เรียบร้อย แต่โชคชะตาก็เล่นตลก เจ้านายเสียชีวิตกระทันหันในวันนั้นเลย ดาชานกลัวจนแทบจะฉี่ราด และเรื่องยิ่งไปกันใหญ่เมื่อเขาดึงอาวุธออกจากคอของเจ้านายในสภาพแปลกประหลาด จากนั้นสมองเขาก็เริ่มทำงาน ฉันดึงอาวุธออกมาแล้ว ตอนนี้ทุกคนคงคิดว่าฉันเป็นฆาตกรแน่ เขาคิดว่าจะแทงอาวุธกลับเข้าไป แต่มือสั่นไม่กล้าทำ ทันใดนั้นเขานึกไอเดียขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงาน แต่เมื่อเพื่อนร่วมงานเห็นเขาเต็มไปด้วยเลือดและถืออาวุธอยู่ในมือ เพื่อนร่วมงานกลัวจนตัวแข็ง คิดในใจว่า ว้าวไอ้นี่มันอันตรายจริงๆ เพราะตอนเช้าเพิ่งขู่และบ่ายนี้ก็ลงมือแล้ว ดาชานรู้ว่าต่อให้อธิบายก็ไม่มีใครเชื่อ เขาจึงวางแผนหลบหนีอย่างเงียบๆ เขาทำท่าเป็นปกติแล้วขึ้นลิฟต์ คนในลิฟต์เห็นเขาเปื้อนเลือดก็ยืนนิ่งด้วยความกลัว กลัวว่าเขาจะทำร้าย ทันใดนั้นอาวุธหล่นจากมือเขา มีคนพูดว่า คุณครับนี่ของที่คุณทำหล่น ดาชานแค่พยักหน้า ไม่นานตำรวจก็มาถึง ดาชานรู้ตัวว่าตอนนี้คงล้างมลทินไม่ได้แล้ว เขาจับจมูกและแกล้งทำเป็นเลือดกำเดาไหล แล้วเดินออกไปอย่างไม่แยแส แต่ทันใดนั้นก็เผชิญหน้ากับฆาตกรตัวจริงที่กำลังหลบหนีผ่านท่อ ฆาตกรเห็นเขาก็ตกใจ ไอ้นี่บ้าเหรอ แต่ไม่มีเวลาคิด ฆาตกรเก็บของและหนีไป ดาชานไปถึงสะพานแห่งหนึ่ง คิดว่าการเก็บอาวุธไว้กับตัวมันอันตราย ฉันจะโยนมันลงแม่น้ำ แต่โชคไม่ดี อาวุธดันตกใส่เรือลาดตระเวนของตำรวจ ตอนนี้เขายิ่งแย่หนัก โดยไม่รู้เลยว่าตำรวจมีวิดีโอจากกล้องวงจรปิดในออฟฟิศที่บันทึกภาพฆาตกตัวจริงไว้ แต่ดาชานคิดว่าเขากลายเป็นผู้ต้องหาที่ตำรวจต้องการตัวมากที่สุด เขาซ่อนตัวจากตำรวจเหมือนหนูกลัวแมว หลบอยู่ในถังขยะครึ่งวัน คอยโผล่หัวออกมาดู แต่ตำรวจก็ยังยืนอยู่ตรงนั้น หลังรอจนถึงเที่ยงคืนเขาก็ออกมา โทรศัพท์จากตู้โทรศัพท์ไปที่บ้าน แล้วคิดจะไปกดเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม แต่พอใส่รหัสได้ก็จำได้ว่าตู้ เอ ที เอ็ม มีกล้อง เขาตื่นตระหนกโยนบัตรประจำตัวและบัตรธนาคารลงถังขยะ เหลือเงินไว้แค่ สามสิบหก ดอลลาร์ คิดในใจ ดูสิฉันฉลาดแค่ไหน จากนั้นไปล้างเลือดในห้องน้ำและมุ่งหน้าไปที่สถานีรถบัส สามสิบหก ดอลลาร์จะไปได้ไกลแค่ไหนกัน เขากำลังคิด ในขณะเดียวกันฆาตกรตัวจริงเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดในข่าว ตกใจ กล้องนี่มาจากไหน เขารีบโทรหาเจ้านาย พี่ถ้าอยากให้เรื่องเงียบต้องเพิ่มเงินไม่งั้นฉันแฉทุกคน แล้วขโมยรถจี๊ปขับไปเม็กซิโก ระหว่างทางฆาตกรเห็นดาชานจ้องเขามา เขากลัว ไอ้นี่ต้องตามฉันแน่ แล้วเหยียบคันเร่งหนี แต่จริงๆแล้ว ดาชานมองไม่เห็นเขาเลย เพราะกระจกรถติดกลับด้านเขาเห็นแต่หน้าตัวเอง คนขับรถบัสตะโกนให้ดาชานลงจากรถ เขาตกใจและลงจากรถ คิดในใจ จากนี้ไปจะทำอะไรต่อ